กะจั่งแปลกเนาะ ผู้ใดมาหาแก้เสื้อแก้ผ้าถิ่มไว้กลางท่งนี่ มานำเอาเด้อ ผู้ใดเป็นเจ้าของกะได้ ลมแฮงๆ อยู่นี่ มันสิปลิวหนีไปทางอื่นเด้อเนี่ย ยาวลาดฟาดอยู่บัด โอ้ ยาวอยู่เด้นี่ โอ้ย โอ้ย มาเอาดูแพ หมากะย่านพ่อหมา <laughs> มาแพ มาเอา มาเอาทะแม่ เอา เอา มา มาเอาทะแม่ แพ บักแพมันย่านงู จับของคอมันก่อนนะ มันสิเป็นจั่งใด๋หื้อหมานี่ มันมีแต่คราบ มันมีแต่คราบมันซื่อๆ แพ มันมีแต่ลอกคราบมันซื่อๆ พี่น้องเอ้ย หมาข่อยมันย่านลอกคราบงู บักแพ โอ้ ข่อยสิหาวิธีเอาไปล่อเอาไปใส่มันก่อน มานี่ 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 นี่ นี่ แง่ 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 นี่ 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 แง่ เร็วเร็วเร็ว แง่ นี่ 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 แง่ แง่ ฟู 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 พี่น้อง บักแพย่านลอกคราบงู ย่านกะย่านคักย่านแน่ งดอยู่พี้ ขดใส่อยู่นำข่อยพี้ อันไหนแพ มาย่านคักแท้แพนี่ ยี่ ยี่ <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว แพมาแพ มา มา เมือบ้าน เมือบ้าน มา มา มาเร็ว ไปอาดลาดไปบ่ห่วงหยังเลยวะ แพมา มีไปแล้วพี่น้อง แพมาแพ ไป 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 กลับบ้านไป ไปสิพาเมือไป แพ โอ้ย เตลิดเปิดเปิงไปละหมาข่อย แพมา มา เมือบ้าน แม่มึงไปบ่ห่วงหยังเลยบาดนี้ โอ้ย นำหาหมาก่อนพี่น้อง หมาข่อยเคียด คือสิแม่นเคียดนี่ ข่อยละแล่นไปทั่วทีปทั่วแดนแล้ว เราเป็นตาหน่ายอีหลีเนาะ